สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้ช่อง Destiny Draw ของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับผู้ที่เกิดวันอังคารหรือจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกันยายน 2563 นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก่อนอื่นก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจให้สนับสนุนช่องของเราต่อไป ถ้าตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะมาเริ่มดูกันเลย โดยเริ่มจากหน้าไพ่ของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วนะครับ ที่มีคนคอยคบหาดูใจอยู่แล้วอ่ะ เนี่ยในเดือนนี้ ตัวคุณอ่ะเหมือนกับว่าจะมีสิ่งที่ต้องเดินหน้าเดินทางไปทำกับสิ่งต่างๆค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ อาจจะเป็นงานที่เยอะรัดตัวหรือไม่ก็เป็นการที่คุณอ่ะเลือกที่จะทำตัวยุ่งๆเข้าไว้อ่ะเหมือนกับจะไม่มีเวลาให้กับความรักมากสักเท่าไหร่อ่ะ ส่วนตัวอีกฝ่ายอย่างเนี้ย ดูเขาก็จะมีความชัดเจนที่จะเดินหน้าทำสิ่งต่างๆให้ดีกับความรักที่มีต่อคุณอยู่นะ ด้วยความที่เขาเองก็ค่อนข้างรักคุณมากอ่ะ เนี่ยแม้ว่าคุณจะไม่มีเวลาหรือว่าไม่ใส่ใจกับตัวเขาเลยเนี่ยแต่เขาก็ยังยึดมั่นกับความรักที่มีในใจตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณอ่ะพยายามหลบหลีกปิดกั้นตัวเองออกจากคู่ของคุณอยู่นะแล้วก็ไปเดินหน้าใช้ชีวิต พบเจอกับผู้คนทำธุระต่างๆตามภาษาของคุณไปอ่ะหรือจะมองกลับไปที่ตัวอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะว่าเขาอ่ะจะยังอดทนไม่ยอมแพ้แล้วก็เลือกที่จะเดินหน้าทำความรักกับคุณต่อไปเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วปัญหาในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้ มันจะเป็นการที่คุณอ่ะวางตัวนิ่งเฉยเฉยเมยกับความรักมากเกินไปนะโดยปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาพยายามมากกว่าส่งผลให้มันไม่มีความสมดุลเท่าเทียมกันในความรู้สึกและก็การแสดงออกสักเท่าไหร่อ่ะ ถ้าหากว่าคุณอ่ะยังอยากที่จะรักษาความรักที่มีอยู่ตรงนี้เอาไว้เนี่ยก็ควรจะตื่นตัวแล้วก็พิจารณาดูสิ่งที่ผิดพลาดไปด้วยนะครับ ว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งที่ทำให้ความรักมันนิ่งไปในตอนนี้ เพราะว่าบทสรุปที่จะเกิดขึ้นนะมันมีแนวโน้มของการที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งเกิดขึ้นมานะถึงจะบอกว่าเขารักคุณมากแค่ไหนก็ตามอ่ะ แต่ดูเหมือนว่าไอ้ความอดทนพยายามตรงนี้มันก็มีขีดจำกัดอยู่ ส่งผลให้มีความรู้สึกแย่ๆแล้วก็เลือกที่จะยอมแพ้เดินออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปเลยนะ หรือไม่ก็เป็นคำแนะนำให้กับตัวคุณก็ได้นะว่าอย่าไปพยายามทำตัวแข็งกร้าวเอาแต่ใจเอาชนะกันมากเกินไปอ่ะควรจะปล่อยวางความรู้สึกแล้วก็ยอมแพ้กับคู่ของคุณบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ จากหน้าไพ่ความคิดของเขาอ่ะมันก็มีแนวโน้มที่สูงมากเลยนะว่าเขาเริ่มจะเห็นถึงสัญญาณปัญหาทางความรักที่มีอ่ะ แล้วรู้สึกว่ามันอาจจะไปไม่รอดนะ เนี่ยเขาก็เริ่มตื่นตัวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะทำให้เริ่มปล่อยวางทางความรู้สึกทางความรักที่มีกับคุณนะจากที่เคยรักมากหลงมากกันเนี่ยก็จะเริ่มไม่ค่อยมีอะไรในความรู้สึกกันแล้วอ่ะ เนี่ยความรักมันก็ดูจืดชืดเกินไปนะ มันเป็นการที่เขาปลดปล่อยตัวเองออกมาจากเรื่องราวแย่ๆเก่าๆที่เขาต้องพยายามต่อสู้แล้วก็ ต้องรู้สึกผิดหวังเสียใจมาแล้วก็เลือกเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในอนาคตนะครับ เนี่ยเขาเริ่มจะวางตัวสบายๆชิลๆไม่อยากปวดหัวกับเรื่องราวเก่าๆแล้วอ่ะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือเขามองว่าคุณนะปล่อยตัวปล่อยใจสบายๆเกินไปอ่ะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องความรักนะ เนี่ยจะมองตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำเนี่ยเขาก็บอกให้คุณน่ะแสดงออกแล้วก็ทำแต่สิ่งที่มันดีๆเชิงสร้างสรรค์เชิงบวกที่จะทำให้ความรักของคุณมันดีและมีความสุขนะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าคุณน่ะจงใจวางตัวทำตัวให้มันมีปัญหาทางความรักอ่ะ ถ้าหากว่าคุณตั้งใจที่จะทำให้คู่รักของคุณเนี่ยเขาว้าวุ่นใจหรือจะเรียกร้องความสำคัญบางอย่างในตัวเองอ่ะก็ควรจะระวังไว้นะครับเพราะดูเหมือนว่าอนาคตมันอาจจะมีสิ่งแย่ๆเกิดขึ้นมา ไพ่เขาก็บอกให้คุณอ่ะทำตัวดีๆทำให้ความรักมันเป็นสิ่งที่ดีไว้ก่อนดีกว่านะ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยมีความโดดเด่นทางด้านความรักที่จะเกิดขึ้นนะ เพราะว่าคุณก็มีความสุขใช้ชีวิตเรื่อยๆชิวๆสบายๆอยู่อ่ะ คือไม่มีความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจมากอ่ะจะมีความรักเข้ามาหรือเปล่าคุณก็ไม่ค่อยแคร์กับมันนะ เนี่ยแล้วก็มีอะไรที่คุณต้องเดินหน้ามุ่งหน้าทำกับสิ่งนั้นน่ะเป็นเรื่องธุระหน้าที่การงานของคุณที่คุณจะทุ่มเทกับมันอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็ Temperance น่ะคุณก็จะมีสิ่งที่ต้องจัดการทำกับสิ่งต่างๆรวมไปถึงมีการเดินทางไกลด้วยก็เลยเหมือนกับชีวิตคุณก็ยุ่งมากอยู่แล้วอ่ะ มีอะไรให้ทำเยอะจนไม่ค่อยมีเวลาดูแลในเรื่องความรักอ่ะหรือถ้าหากว่าจะมีความรักเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นความรักที่มาแบบ จังหวะยังไม่ดีจังหวะยังไม่ใช่อ่ะ บางทีมันอาจจะเป็นความรักที่ไม่เหมาะสมแล้วคุณก็ไม่ค่อยมีความสุขกับมันไงคุณอยากจะมีชีวิตสบายๆทำอะไรส่วนตัวของคุณไปอ่ะก็เลยเลือกที่จะป้องกันไม่ให้ความรักมันเกิดขึ้นไง ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณน่ะเขาคิดอะไรคุณอยู่นะครับ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่ Chariot นะเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ดูมีความแข็งกร้าวมี power ในตัวเองสูงแล้วก็มุ่งหน้าเดินหน้าทำสิ่งต่างๆด้วยความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ไพ่ Hermit เนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงมากเลยนะแล้วก็ดูปิดตัวไม่ให้เขาเข้าหาตัวคุณได้อย่างง่ายๆนะครับ แล้วก็ไพ่ King ดาบอีกเขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างดุแล้วก็เอาจริงเอาจังกับชีวิตสูงมากเลยนะหากคุณพูดว่าไม่ก็คือไม่ตามที่คุณพูดเลย เนี่ยแล้วไอ้ความรักความรู้สึกที่เขามีกับคุณไพ่เจ็ดเหรียญบอกว่าเขาก็จะเริ่มหยุดนิ่งไปนะ ไม่ค่อยมีการเดินหน้าทำอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้เป็นการรอคอยจังหวะรอดูสถานการณ์ไป ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไพ่ Oracle จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการกำเนิดเกิดใหม่นะ ตรงนี้ถึงจะอ่านไพ่มาที่บอกว่าคุณไม่ค่อยโดดเด่นในเรื่องราวความรักแต่ว่ามันก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะว่าจะมีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นมาในใจของคุณในช่วงเดือนนี้นะครับ ไม่ว่าตัวคุณอยากจะเปิดรับกับมันหรือเปล่าแต่ความรักมันก็เข้ามาหาคุณอยู่ดีนะ ตรงนี้ก็ขอให้คุณดูและพิจารณาสิ่งต่างๆให้ดีนะครับว่าควรจะรับมันเข้ามาหรือเปล่านะ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวความรักให้กับคนที่มีคู่ครองกันแล้วนะครับ หน้าไพ่คนมีคู่เนี่ยใบแรกก็เป็นไพ่ Lover นะ ดูจะมีความรู้สึกทางความรักที่ค่อนข้างจะรุนแรงกันสูงมากเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าหน้าไพ่ที่ตามมาเหมือนกับว่าไอ้ความรู้สึกที่รุนแรงเนี่ยมันอาจจะไปในทางที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าไพ่สี่เหรียญนะพวกคุณนะอาจจะมีปัญหาเรื่องความหึงหวงที่มันมีมากกันเกินไปนะ เนี่ยอาจจะมีเรื่องปัญหารักสามเศร้าวาระซ่อนเร้นทางความรักต่างๆ หรือไม่ก็มีความไม่ลงรอยกันขัดแย้งกันทางด้านความรักระหว่างคุณกับคู่เนี่ยก็เลยทำให้มีการแยกกันมาอยู่เป็นการส่วนตัวกันมากกว่านะ มันก็มองได้หลายประเด็นนะครับเนี่ย แล้วไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็แล้วแต่ไพ่สี่ถ้วยก็บอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้ มันก็จะดูน่าเบื่อหน่ายไม่ค่อยมีความสุขสดชื่นสมหวังกันสักเท่าไหร่ เป็นความรักที่มันดูอึนๆตึงๆ ต้องคอยประคับประคองความรู้สึกที่มันผ่านไปให้ได้ในเดือนนี้นะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวคู่ของคุณเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่เก้าไม้เท้านะเขามองว่าคุณน่ะค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงอยู่กับตัวเองมีพื้นที่ส่วนตัวไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวชีวิตให้เขารับรู้สักเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบอ่ะเขามองว่าคุณอ่ะ แอบทำอะไรลับหลังโดยที่ไม่บอกเขาด้วยนะเนี่ย และทั้งหมดอาจจะกลับกันก็ได้นะครับอาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้อ่ะที่ทำอะไรมีลับลมคมในกับคุณน่ะไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวชีวิตให้แก่กันและกันนะ แล้วก็ไพ่ห้าดาบอ่ะไอ้ความรู้สึกแย่ๆตรงเนี้ยมันทำให้เขาอยากที่จะยอมแพ้ไม่อยากที่จะอดทนต่อสู้ฟันฝ่ากับอะไรอีกแล้วไง เหมือนกับพยายามไปก็ปวดหัว ในเมื่ออยากจะอยู่กันส่วนตัวมากกว่าเนี่ยก็เลยปล่อยให้ไปตามทางใครทางมันนะมีความสุขกับตัวเองมากกว่า แล้วก็ไปให้ความสำคัญกับเรื่องความมั่นคงในชีวิตการงานการเงินนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไพ่ออราเคิลจะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าไอ้หนทางทางออกที่ดีทางความรักที่จะเกิดขึ้นน่ะ มันจะมาสู่ตัวคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณน่ะให้ความใส่ใจทุ่มเทกับเรื่องราวความรักมากเพียงพอนะ เหมือนกับว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่แย่ๆจนถึงขั้นหาทางออกไม่ได้อะ ยังไงมันก็มีทางออกคำตอบรออยู่แล้วนะครับหากว่ากันตามหน้าไพ่ก็คือเบื้องบนน่ะเขาจะคอยช่วยเหลือแล้วก็ส่งมอบสิ่งที่ดีมอบคำตอบที่ดีกับตัวคุณน่ะ แล้วตอนนี้การที่คุณน่ะมาอยู่ส่วนตัวมากเกินไปเหมือนกับเฉยเมยปล่อยวางทางความรักอ่ะมันก็จะเป็นอุปสรรคปัญหาในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะ เนี่ยลองเปลี่ยนการกระทำแล้วก็มาทุ่มเทใส่ใจกับความรักให้มากขึ้นนะ ในเดือนนี้ก็ขอให้คนวันอังคารนะมีความสุขสมหวังในความรักพบเจอทางออกที่ดีกันได้นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ